สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ที่น่ารักทุกๆคนค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูโอนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้เราก็จะมาจบในเนื้อหาของการวิเคราะห์คุณค่าแล้วก็สรุปข้อคิดจากเรื่องที่อ่านกันนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนค่ะ เราก็มารู้จักคำพื้นฐานวิชาภาษาไทยกันก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมจดลงในสมุดคำพื้นฐานกันด้วยนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ บังเอิญ บัณฑิต บันดาล บากบั่น บาดาล บาท บ้านจัดสรร บาป บ่าย บ่ายคล้อย ทีนี้เรามาสรุปเนื้อหาการวิเคราะห์คุณค่าจากเรื่องที่อ่านกันนะคะ จากที่เราเรียนไปเมื่อวานนี้นะคะ การวิเคราะห์คุณค่าเนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด 4 ด้านด้วยกันค่ะ ด้านที่1นะคะก็จะเป็นด้านเนื้อหาค่ะ ซึ่งเขาก็จะบอกเนื้อหาความรู้ที่ได้จากเรื่องนั้นๆนะคะ ถัดมาค่ะก็จะเป็นด้านวรรณศิลป์ ด้านวรรณศิลป์นะคะทำให้เรารู้ว่าบทนั้นเนี่ยมีการใช้คำประพันธ์แบบไหนนะคะ มีการเล่นคำเล่นเสียงอย่างไร ให้ความรู้สึกแบบไหน ในด้านวรรณศิลป์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านของการอารมณ์โกรธเศร้าโศกเสียใจ หรือว่าดีใจสนุกสนานแบบนี้นะคะ เราเรียกว่าด้านวรรณศิลป์ค่ะ ด้านต่อมานะคะก็คือด้านสังคมและวัฒนธรรม ซึ่งด้านนี้เนี่ยก็จะสะท้อนวิถีชีวิตของคนในสมัยนั้นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อต่างๆนะคะ ที่เกิดขึ้นวัฒนธรรมที่เกิดขึ้นนะคะ และถัดมาค่ะก็คือด้านของการนำไปประยุกต์ใช้นะคะ เป็นด้านที่สำคัญเลย เพราะว่าเมื่อเราอ่านจบแล้วเนี่ยเราสามารถนำความรู้ที่ได้เนี่ยไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ไหมนั่นเองค่ะ หลักการอ่านอาขยานนะคะ เมื่อเวลาที่เราจะวิเคราะห์คุณค่าเนี่ย เราจะไปอ่านบทอาขยานก่อนใช่ไหมลูก แล้วเราจะได้รู้อะไรบ้าง เราก็จะได้รู้จักความเป็นมาของเนื้อเรื่องนั้นๆนะคะ แล้วก็ได้รู้จักลักษณะคำประพันธ์ว่าคำประพันธ์ที่เราอ่านเนี่ยเป็นกลสุภาพไหม เป็นฉัน เป็นโครง เป็นกราบ เป็นร่าย หรือเปล่านั่นเองค่ะ ถัดมาก็จะเป็นเนื้อเรื่องของเรื่องย่อนะคะ ได้รู้ว่าเรื่องนั้นๆนี่มีใจความย่อแบบไหน ค่ะ แล้วก็เนื้อเรื่องนะคะ ได้รู้ว่าเรื่องนั้นๆเนี่ยมีใครทำอะไรที่ไหนเป็นอย่างไร แล้วก็ให้ข้อคิดอะไรกับเราบ้าง นะคะแล้วก็จะได้แนวคิด แล้วก็จุดมุ่งหมายที่ผู้เขียนเนี่ยเขาอยากจะสื่อให้เราเห็นนั่นเองค่ะ ถัดมาก็จะเป็นคุณค่าวรรณกรรมนะคะ 4ด้านนั่นเองค่ะ การหาข้อคิดเรื่องที่อ่านนะคะ การหาข้อคิดนะคะ ก็คือข้อคิดเนี่ยหมายถึงประเด็นชวนคิด คติที่เป็นประโยชน์นั่นเองค่ะ การหาข้อคิดจากเรื่องที่อ่านนะคะ เป็นการหาข้อคิดหรือว่าคติสอนใจจากเรื่องที่อ่านนั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นข้อคิดที่เป็นประโยชน์อะไรบ้าง แล้วก็ได้ข้อจากที่เรานำข้อคิดนั้นเนี่ยมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร คะการหาข้อคิดจากเรื่องที่อ่านหนังสือต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนิทาน บทความ สารคดีนะคะ เราก็ควรที่จะอ่านตั้งแต่ต้นจนจบ ไม่ใช่อ่านแบบครึ่งๆกลางๆนะลูก เวลาที่เราอ่านหนังสือแต่ละอย่าง หรือว่าเรื่องหนึ่งเรื่องเนี่ย เราก็ต้องอ่านตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วจากนั้นเราก็มาทำความเข้าใจในเนื้อเรื่อง แล้วก็มาจับประเด็นสำคัญ ประเด็นสำคัญก็จะบอกว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร เป็นแบบไหนนั่นเองนะคะ ที่เราเรียนแบบ การเขียนแผนภาพโครง การเขียนแสดงแผนภาพนั่นแหละนะคะ แล้วก็เรื่องประเด็นสำคัญที่ผู้เขียนเนี่ยเขาต้องการให้ข้อคิดกับผู้อ่าน ว่าเรื่องนั้นเนี่ยให้ข้อคิดอะไรมานั่นเองค่ะ เรามาลองค้นหาข้อคิดที่ได้จากบทประพันธ์กันเลยนะคะ เดินมาสุริยาร้อนแรงแสงใส แลเห็นบ้านป่าพนาลัย โฉมยงดีใจเข้าไปพัน พบสองเฒ่าปลูกถั่วงา นางนั่งวันทาขมีขมัน ฝ่ายว่าสองราดูหน้ากัน ยายถามตานั้นทันใด ตานี้ดีร้ายจะไม่ตรง มันคงกูคิดหาผิดไม่ นัดแนะกันมาหรือว่าไร ตาเอาใจออกนอกกัน น้อยหรือนั่นรูปร่างอย่างกินนอน ยายค้อนตาผัวจนตัวสั่น ฝ่ายตาโกรธยายเอาไม้รัน มึงเห็นสำคัญด้วยอันใด คราวลูกคราวหลานก็ไม่ว่า มันบ้าอย่าถือแม่ข้าไหว้ มาแต่ตำบลหนใด บอกให้แจ้งใจยายตา นางเล่าแต่ต้นจนปลาย อย่าตายพาไปยังเคหา จัดเหย้าเรือนให้มิได้ช้า ด้วยความเมตตาปราณี เป็นยังไงบ้างคะเมื่อกี้ในบทประพันธ์เมื่อกี้เนี่ยค่อนข้างจะเป็นอารมณ์เหมือนยายเนี่ยกำลังหึงตาอยู่ว่าตาเนี่ยไปนัดแนะสาวมาใช่ไหม ทำไมเป็นคนแบบนี้อะไรเนี่ยตาก็เลยดุยายสาแล้วก็ถามนางจันเทวีนั่นเองนะคะซึ่งในเรื่องเนี้ยที่เดินมาเนี่ยคือนางจันเทวีนั่นเองนะคะ นางทำอะไรก็คือเดินด้วยความลำบากนะคะจากแสงแดดร้อนๆเนี่ยนางก็เดินมาพบกับตายายอยู่ที่ไหนอยู่ที่ในป่านะคะ ในกระท่อมของตายายนั่นเอง เนี่ยเวลาที่เราค้นหาข้อคิดเนี่ยเราก็จะมาใครทำอะไรที่ไหนแบบนี้เลย นะจากนั้น เป็นอย่างไรก็คือนางจันเทวีเนี่ยเดินออกจาก ชายป่าก็ไปพบกับกระท่อมของตายายซึ่งตายายกำลังปลูกถั่วงาอยู่ใช่ไหมคะแล้วก็นางก็พอจากนั้นเนี่ยตายายก็เลย ถามว่านางมาจากไหนนางก็เลยเล่าตั้งแต่ เรื่องราวให้ตายายฟังตายายก็เลยสงสารด้วยความเมตตานะคะก็คือให้ที่พักอาศัยด้วยนั่นเองค่ะ ส่วนข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้นะคะจากที่เราเห็นเนี่ยก็ดูเหมือนมันจะเป็นในเรื่องของความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ ในการช่วยเหลือผู้อื่นให้ได้รับที่กำลัง ตกทุกข์ได้ยากอยู่ได้เจอความลำบากนะคะก็คือตายายเนี่ยช่วยเหลือด้วยความเมตตาด้วยความสงสารนั่นเองค่ะก็คือข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้นะคะ สำหรับกิจกรรมวันนี้ค่ะคุณครูให้นักเรียนไปวิเคราะห์คุณค่าและก็สรุปข้อคิดจากเรื่องที่อ่านให้ถูกต้องตามบทประพันธ์ที่กำหนดนะคะซึ่ง ก็จะเป็น2ข้อนะคะที่ให้นักเรียนลองไปฝึกทำมานะคะยกตัวอย่างข้อแรกนะคะเขาบอกว่า ไม่คิดถึงตัว กลัวกรรม เวรามาทำเองง่ายๆ ถึงชั่วดีเล่าเจ้าเป็นนาย จะทำผิดคิดร้ายก็ไม่ดีซึ่งบทประพันธ์นี้นะคะมันให้ข้อคิดในด้านของ สังคมและก็วัฒนธรรมนะคะ ซึ่งมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อ ในเรื่องของบาปบุญคุณโทษหรือว่าเชื่อในความดีความชั่วนะคะแบบนี้ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการทำดีนะการทำดีทำชั่วนะคะก็คือให้กลัวในสิ่งที่ทำบ้างไม่ใช่ว่าเป็นเจ้าเป็นนายนะคะทำผิดได้ด้วยหรอแบบนี้ไม่ใช่นะคะแล้วก็เราสามารถนำเอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไรนั่นเองนะคะในข้อที่2ก็ลองทำดูกัน1ข้อนะคะนักเรียน สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้เจอกันในชั่วโมงหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ